นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู นั่งลงได้จ้ะ จะใช้กระลักออกมา ใจรักเก่งมากค่ะตบมือให้หน่อยใจรัก ครูจะให้สอบนะจ๊ะวันนี้ อ่ะคิดออกแล้ว หมดเวลาสอบแล้วจ้าเตรียมข้อสอบได้ นี่จ้า
ครูครับนี่ครับครู เกรดเทอมนี้ลูกได้เท่าไหร่
ผมได้เกรดสองครับพ่อ
ฮะเกรดสองเกรดแค่นี้มันจะไปทำอะไรได้ ถ้าลูกยังทำเกรดไม่ดีอยู่นี้นะพ่อจะไม่ให้เงินให้ลูกไปใช้อีก หลายรอบแล้วนะที่เกรดได้เกรดจะแย่แบบเนี้ย ถ้าแกยังได้เกรดแย่ๆแบบเนี้ยพ่อจะไม่ใช้เงินให้ลูกได้เกรดดีๆแล้วนะ
ครับผมจะพยายามครับพ่อ
เชิญเลยค่ะพ่อคุณเบฟและคุณลูกบอล ใช่หรอคะ
แหมคุณก็น่าจะรู้ว่าผมมาทำอะไร
แล้วล่ะคะ ถ้ามีเด็กเปิดอาจจะโดนจับได้นะคะ
ครูไม่มีใครจับได้หรอกถ้ามีคนจับได้แล้วผมจะใช้เงินฟาดหัวให้หมดเลย
คุณครูกำลังยัดเงินใต้โต๊ะนี่นา โอ๊ยตายแล้ว เฮ้ยจริงด้วยมึง
ไอ้งวยเงินกู
เฮ้ยมึง กูลืมว่ากูมีโทรศัพท์รู้ถ่ายไหม จริงจริงๆเออถ่ายเป็นหลักฐานเนาะ เออเนาะจะได้ด่ามันให้สับแกบเลยไป เออถ่ายนี่
แม่ง อิหยังวะ
ไปป้าบอกเอากันเถอะปะ เราต้องรีบไปหาพอนะ อุ้ยสับตีนแตกเลยมึง เอาคะ
ทำอะไร
ครับคุณครูรับเงินใต้โต๊ะครับ เป็นหลักฐานด้วยค่ะ ใช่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 จริง ๆ นี่ค่ะ
โอ้ยจริงด้วย เดี๋ยวพวกนี้ต้องโดนสังคมลงโทษ
ลงคะแนน แล้วรับเงินใต้โต๊ะเป็นข่าวดังเลยนะ จริงด้วยมึง คนแบบเนี้ยต้องการสังคมลงโทษ
คนในข่าวที่ติดสินบน
ไม่ใช่คนในข่าว
ผอเอาเองนะ
อยู่เกย์ว่าคุณทำอะไรลงไป
ผมจะให้คุณออกจากโรงเรียนนี้ไป
คุณขับจริงๆนะคะ
ทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนเสียหายได้คุณออกไป
ออกเลยนะคะ ฉันออกเลยนะคะ ว่าแล้วค่ะ
ไป ไป